การศึกษาคือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน หากเรามีการศึกษาและการเรียนรู้ที่ดี จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ และนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ พระราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ บนผืนดินกว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่ ที่ทอดตัวอยู่เบื้องหลังศูนย์ราชการจังหวัดระยอง คือที่ตั้งของโรงเรียนที่โดดเด่นด้วยความสง่างามของสถาปัตยกรรมของอาคารเรียน และทัศนียภาพที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้าของอุตสาหกรรมระดับเอเชีย อย่างนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ได้รับการก่อตั้งขึ้น ภายใต้การดูแลของกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า ถนนมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเริ่มเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปีเดียวกัน โดยจำนวนห้องเรียน สอง ห้อง และนักเรียนกลุ่มแรกจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน ในช่วงแรก โรงเรียนยังไม่มีอาคารเรียนของตนเอง พระครูสารธรรมโสพล เจ้าอาวาสวัดโสพลวนาราม ได้อนุญาตให้ใช้ศาลาการเปรียญของวัด เป็นสถานที่เรียนไปพลางก่อน ความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนมาบตาพุด และพื้นที่ใกล้เคียง ได้สมทบทุน สร้างอาคารเรียนชั่วคราว รวมถึงสนามบาสเกตบอล เสาธง และสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน โดยพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดนี้ เป็นที่ดินของนายพันโสพล ที่บริจาคให้กว่า สามสิบสอง ไร่ ทว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อวิกฤตมลพิษจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ส่งผลต่อการเรียนการสอน คณะกรรมการโรงเรียนจึงได้มีมติให้ย้ายสถานที่เรียนมายังพื้นที่ใหม่ บริเวณหลังศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พื้นที่แห่งนี้ได้รับการอนุมัติจากกรมราชทัณฑ์ ให้ใช้พื้นที่ทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง กว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่ โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารในวันนี้ ยังคงยืนหยัดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพ ความมุ่งมั่น และการสนับสนุนจากชุมชน เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้เยาวชนอย่างต่อเนื่อง กว่าสี่ทศวรรษที่ผ่านมา โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ด้วยแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และตอบโจทย์การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ในทศวรรษที่ ห้า แห่งการเดินทาง โรงเรียนได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งนวัตกรรมการศึกษา โดยการนำหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรม และหลักสูตรพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน พร้อมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างทักษะชีวิต การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับแนวคิด ห้องเรียนที่ชอบ เส้นทางที่ใช่ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียน เลือกเรียนในหลักสูตรที่สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Mini English Program เอ็ม อี พี ห้องเรียนภาษาจีน ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น สำหรับผู้ที่สนใจด้านภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการค้นคว้าและวิจัย และห้องเรียนสายศิลปะ การออกแบบและการแสดง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการพัฒนาทักษะด้านศิลปะและนาฏศิลป์ ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างการศึกษาแบบองค์รวม โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ได้พัฒนาหลักสูตรและวิธีการเรียนการสอนที่ผสมผสานความรู้เชิงวิชาการ เข้ากับทักษะการดำรงชีวิต บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เยาวชนสามารถประยุกต์ใช้ชีวิตในบริบทของสังคมโลกอย่างมีความสุขและยั่งยืน ทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา ทั้งนี้ภายใต้การบริหารจัดการของนายวิชัยยิ่งประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน พร้อมด้วยทีมงานผู้บริหารที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถ ได้แก่ นางสาวอรัญญาตุลยเมธี นางสาวจิรติการสุริวรานนท์ นางสาวภัทรพรบุตรใส และนายทัศกรโนชัย ซึ่งร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้ก้าวล้ำและตอบสนองความต้องการของโลกยุคใหม่ โดยยังได้รับการสนับสนุนจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ที่พร้อมทุ่มเทเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทั้ง สามพันสี่ คน ให้พร้อมด้วยทักษะและความสามารถ ไม่เพียงเพื่อการศึกษาในวันนี้ แต่ยังเพื่อความสำเร็จในอนาคตของพวกเขาอีกด้วย
โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมในการที่จะก้าวสู่การมีอาชีพ ด้วยการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้มีทักษะ ทางด้านอาชีพ ทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์บนพื้นฐานของความพอเพียง และความทุ่มเทเสียสละของครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ในการที่จะเสริมสร้างพัฒนาให้ลูกๆนักเรียนของเราได้เต็มตามศักยภาพในสิ่งที่ลูกๆของโรงเรียนของเราตั้งใจและมีความมุ่งมั่นในการที่จะประกอบอาชีพอย่างครบรอบทุกมิติ ผมมีความเชื่อมั่นว่า หากทุกภาคส่วน ให้ความร่วมมือในการที่จะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ก็จะส่งผลดีต่อคุณภาพของเยาวชน อันจะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติของเราได้สืบไปในอนาคต
การจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ เพื่อเติมเต็มความรู้และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ถึงขีดสุด พร้อมทั้งเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจ มีความรู้คู่คุณธรรม เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เป็นหัวใจสำคัญ พร้อมผลักดันให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านประสบการณ์ตรงที่มีคุณค่า ไม่เพียงแต่สร้างทักษะเพื่อก้าวสู่อาชีพในอนาคต แต่ยังปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน และความรักในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกกิจกรรมการเรียนรู้ที่เราสรรสร้าง ล้วนมุ่งเน้นให้นักเรียน พร้อมรับกับความท้าทายของโลกยุคใหม่ เติบโตไปด้วยความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความดีงาม จนปรากฏภาพความสำเร็จของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีที่สอง ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับหนึ่งดาว ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ สภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียน Eco School ระดับกลาง จากกรรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวิชัยยิ่งประเสริฐ ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก โดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นายพัชรดนัยวันดี ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ นางสาวสุรชยาดุลยา ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดระยอง เข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยรัฐสภา ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพงศกรแก้วจา ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวชนิการเนนมณี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประกวดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวลลิตานพคุณ นางสาวแพรวาไทยเจริญ และนางสาวสุภาพิษพัดพ่วง ได้รับรางวัลระดับประเทศ การประกวดนวัตกรรมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านนวัตกรรมเกษตร จากผลงานเจลลี่ลดมีเทน สำหรับวัว จากสาหร่ายในภาวะจำลอง และเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ประทับอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวมพพ อย่างไม่มีวันเลือนลาง ในโอกาสที่พวกเราพร้อมใจกันรับเสด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งเสด็จมาเพื่อทรงติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ To be Number One ในจังหวัดระยอง ในวโรกาสนี้ ทูลกระหม่อมได้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร พร้อมทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One จากเหตุการณ์วันนั้นสร้างความปลื้มปิติและความภาคภูมิใจ ทุกวินาทีที่ได้เฝ้ารับเสด็จ เปี่ยมด้วยความหมายและเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของพวกเราชาวมพพ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าแห่งนี้ วันเวลายังคงดำเนินต่อไป ซึ่งนำพาการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมายังโรงเรียนในทุกยุคทุกสมัย แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือความรักและความภาคภูมิใจที่ทุกคนมีต่อโรงเรียนแห่งนี้ และในวันนี้โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารยังคงยืนหยัดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ให้นักเรียนได้เรียนดีมีความสุข เติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาชุมชนและสังคม ที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่แห่งการศึกษา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือของชุมชน และความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชนของเรา เพราะที่นี่มาบตาพุดพันพิทยาคาร ที่ที่มีความรัก ความศรัทธา และแรงบันดาลใจของพวกเราชาวมาบตาพุด